ต้นต้นชั่วโมง
พี่เต้ยเอาเนี่ยไปไว้ตรงนู้นได้ปะ
สามอันเหลือร้อย
ขายเองมา
เอาไว้
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องให้ดูหน้าใจ
คืออะไรอ่ะรังนกเหรอ หิวอ่ะ
โอ้ตายแล้วดีๆไว้แถวนี้แหละ อ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ๋อสวัสดีพี่เก้งไม่ได้เจอกันนานมีอะไรให้รับใช้นะพี่เก้งนะ
สวัสดีครับ ฝากกดซื้อกันด้วยนะพรุ่งนี้เที่ยงครึ่งหนูมีไลฟ์ช่องตัวเองนะคะทุกคน
อย่าลืมนะ ศิลปินเยอะมากมีเป็นเข่ง
เราจะมาโละเสื้ออธิภากันในราคาที่แบบทุกคนจับต้องได้แน่นอน
ซื้อสามตัวร้อยสามสามห้าบาท
ไม่หนูให้เขาไปซื้อพรุ่งนี้
ไม่ใช่อย่าบ้าเหรอพวกนี้ไม่มี
หนูไลฟ์ช่องหนู
มีใครดื่มไวน์ไหมคะ
ไม่ใช่ มา
ไม่ไม่
มีใครดื่มไวน์หรือเปล่าคะเขาถาม
ดื่มได้เลยค่ะ
เขาถามเมื่อกี้
อ๋อ
ขับรถบอสขับรถป่ะคะ
หนูดื่มได้เลยทุก ไม่ขับ เจ็บขามีคนขับรถ
งั้นดื่มได้ งั้นดื่มได้
ทุกคนเร็วๆเร็วๆทุกคนไปกดตะกร้าก่อนไม่เอาไม่เอา
ทุกคนฟังหนูบอสไปคุยธุรกิจเร็วแป๊บนึง
ทุกคนครับถ้าทุกคนไม่กดตะกร้านะ อีกสามอีกสามนาที
เอา แต่กล้องไลฟ์กลับไป
อีกสามนาทีนะ อีกสามนาทีนะเดี๋ยวให้ดูนี่นี่
เออเป็น
ทุกคน
น้ำเปล่าก็ได้
ถ้าทุกคนไม่กดนะอีกสามนาทีเนี่ยคูปองหาย
อุ้ยสวยจัง
พอคูปองหมดแล้วผมลงไลฟ์เลยนะ คูปองถูกแย่งแล้วจะหมดแล้วสามสองหนึ่งไป งั้นลงไลฟ์แล้วบ๊ายบาย อย่าเพิ่ง ไม่ยอมกดล่ะ นี่นางงามมาจากต่างประเทศหมดเลยกลุ่มเนี้ย
Miss Universe สิคะ
Miss Universe Miss World แล้วก็ Miss Grand มาหมดเลย
เรา Miss Universe เราไปไหน
Miss Universe เราไปไหนก็ไม่รู้
แทบไม่ทัน
คนนี้เหรอเบลล่า
อุ้ยทำไมหน้าหนูเขียวอ่ะ
ไม่เอาหนูหนูพักผ่อนไปแล้วเดี๋ยวให้ดูเป็นระยะ มาอ่ะ
ตามอยู่ค่ะ เก่งมาก
อ่า ทำยอดหน่อยสิ
อะไรอะไรหนูหนูไลฟ์พรุ่งนี้
ไม่ใช่ก็วันนี้ไปก่อน
นี่นี่นี่ทำไมทำไม ทำไม
เดี๋ยวเขาจะไลฟ์มะรืนนี้
หนูไลฟ์พรุ่งนี้ไง
อ่า ไม่กดเห็นไหมถ้าไม่กด ถ้าไม่กดนะมือถือมันก็จะหันมาทางนี้ดูชาลอตอีกเดี๋ยวให้กดกดตะกร้าก่อน ว้าว ไม่เป็นไรไม่เห็น อ่าอ่าอ่าดูหน้าชาลอตไปแล้วก็ไม่ต้องพูดชำระไปด้วย
หลายๆคนคะเขา อย่างพี่ใบอะไร
จะคุยอะไรก็คุยไปไม่ได้ยินหรอกเสียงดังจะตาย
ได้ตัวละหกสิบบาทโอ้แต่แล้ว
ไม่พอคูปองมันมาตอนนี้ไง เดี๋ยวมันหมดแล้ว คูปองเหลือประมาณสี่สิบใบ ไปกดด้วยแล้วให้ดูชาลอตไปด้วย ไปชำระ ชำระและปลายทางด้วย เหลือตัวละร้อยสามสิบห้าไปกด อติภาคอลเลกชันใหม่ คอลเลกชันแบบเรียบหรูดูแพงไม่ตะโกน มีครบทุกสีนะครับ หมดแล้วหมดเลย สิบตัวสุดท้าย ใครไม่ทันเสียดายแย่ซื้อทีละสามตัวทุกคน สวัสดีไอ้นวัดดูสิ
อุ้ยใครพูด
คนต่างชาติมันแปลสวัสดีไอ้นวัดทั้งมันเถอะ บอลไป อันนี้แฟนคลับอยู่ข้างบนเต็มไปหมดเลยนะแฟนคลับทั้งข้างบนนี่แฟนคลับอิงหลอดเท่านั้นนะไม่มีแฟน
Guests,
อ่า moment moment
welcome to twenty twenty-five Thailand Headlines Person of the Year, and our event is about to start, so please come to your seat.
อ่านี่นี่นี่ให้ดูครั้งสุดท้าย จะลงไลน์แล้ว
แรก เป็นข้าวเกรียบ คู่จิ้นช่วงที่สอง เป็นของ ออเดิร์ฟ